ทุกคนวันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชกันครับ ใช้ส่วนผสมเพียงแค่สามอย่างเท่านั้น อย่างที่หนึ่งขนมปังสองแผ่น อย่างที่สองแฮมหรือโบโลน่าหนึ่งชิ้น อย่างที่สามชีสแผ่นหนึ่งแผ่นหรือครึ่งแผ่นก็ได้ครับ ไปทำแซนด์วิชกันเลย ใช้ขนมปังหนึ่งชิ้นวางบนเตา วางไปเลยครับ ใช้แฮมหรือโบโลน่าหนึ่งชิ้น วางบนขนมปังที่วางไว้บนเตา วางชีสแผ่น ลงไป วางในแนวเฉียงหรือแนวนอนก็ได้ครับ ต่อไปนำขนมปังอีกหนึ่งชิ้น มาวางทับครับ เปิดสวิตช์ตัวเครื่อง แล้วก็ทำการปิดเครื่องลงมาเลยนะครับ ล็อกตัวนี้ให้ได้นะ มันจะล็อกยากนิดนึงนะครับทุกคน อืม ให้ดังก๊อกนะถึงเราจะได้ แล้วก็รอนะครับ จนที่มันจนมันขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ถึงแซนด์วิชของเราจะสำเร็จครับ ไฟขึ้นมาฝั่งเขียวแล้ว แปลว่าแซนด์วิชเราพร้อมแล้ว พร้อมที่จะรับประทาน มาเปิดดูกันเลยครับ นี่ ว้าว น่ากินมากเลยทุกคน นำจานที่เราทำที่เราใส่วัตถุดิบมาเมื่อกี้ มาใส่แซนด์วิชได้เลยครับ ใช้ช้อนนะครับ เพราะมันร้อนมากเลยนะครับ ใช้ช้อนพยายามแงะแงะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะนำแซนด์วิชใส่บนจานก่อนนะครับ ตักใส่ช้อนได้แล้วนะครับ แล้วก็ยกใส่ในจาน พร้อมรับประทาน โอเคครับ นี่ จะน่ากินมากๆเลย นี่ เกียมด้วยนิดนึง กรอบไหมอุ้ยอุ้ยเสียงกรอบมาก โอเคครับทุกคน วิดีโอนี้ก็เพียงไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน